น้องวันใสค่ะทำอะไรคะลูกทำอะไรน้องวันใสแปรงฟันวันนี้วันนี้คุณหมอมาทำอะไรมาเคลือบปูออนไลน์ใช่ไหมคะเอาแป็งฟันลูกไปไอ้วันนี้เขามาเคลือบปูออนไลน์เด็กๆที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแค่น้องวันใสน้องวัวน้องวัวแ้รงปากให้ฟองหมดนะคะ อนุครูวิคนสวยค่ะครูวิคนสวยกำลังจะเกิดแล้วค่ะเอาล้างแปรงถูกเป็นซาลาเปาเล็กของเราสนุกค่ะน้องน้องบ้วนบ้วนบ้วนปากบ้วนปากเลยลูกเอ้ยยิ้มหน่อยน้องมาใส่ไม่ใส่เอ้ยยิ้มยิ้มไปปากคุณแม่ยิ้มไปปากคุณแม่ไปเลยลูกไปได้เลยค่ะไปได้เลยค่ะไปได้เลยค่ะไปไปเก็บเลยไปค่ะไปค่ะเสร็จหรือยังค่ะสองสาวค่ะเออเสร็จหรือยังเสร็จหรือยัง ลงไปแม่ทีลูไปไปที่ครูวิไปที่ครูวิลูกไปโอเดี๋ยวครูวิปเป็นแม่ให้ครูวิเป็นแม่ให้ครูวิแม่ลูกดอกเออยิ้มยิ้มมันสู้กลองดเดเดมันสู้กลอแปรงย่แปลงเแปลงโอ้เด็กเด็กเสู้กลองเออยิ้มเออเอาลวงเอาแปงเอแปงฟันแล้วก็ล้างแปก็แปงวมนแวว